ท่าน พันตำรวจโทวินัยเจริญสุข ท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสะบัว ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุลบนฌาปนสถาน และ ขอเรียนเชิญท่านเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาเสถียรถาวรธรรมโม ท่านรองเจ้าคณะตำบลท่าวาสุกีเขตสองท่านเจ้าวาดวัดเจดีย์แดง ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลบนฌาปนสถานและ ขอกราบนิมนต์ท่านเป็นประธานประชุมเพลิง ครับ ข้าคณะเจ้าภาพ ส่วนตำบลคลองสะบัว ที่ท่านให้การเมตตากับทางครอบครัวผู้วายชน มาเป็น สุนทรโรจน์ท่านผู้ใหญ่นพพรพันธนิกร พี่ประธานปาริศาสฉัตรกุล คุณจรัญสำอางท่านผู้จัดการบริษัทหยกรุ่งทุกจำกัด ท่านพระมหาเสถียรคอยแนะแนว งานเสร็จแล้ว กราบอีกรอบคำว่าขอบคุณ ขอขอบพระคุณ แก้วการ